ชื่อพ่อเปาโลครับเป็นชาวอิตาลีครับแล้วก็เป็นพ่อที่ดูแลมูลนิธิเซนต์มาร์ติน มูลนิธิเซนต์มาร์ตินก็มี หลายฝ่าย ฝ่ายที่เราอยู่ปัจจุบันตอนนี้เป็นฝ่ายบ้านแห่งความหวัง ซึ่งเป็นศูนย์เด็กมีเด็กที่มาจาก ชุมชนต่างๆที่เราดูแลเนาะดูแลประจำตอนนี้ปัจจุบันนี้มีเด็กประมาณ90กว่าคน แล้วก็อยู่ที่นี่กับเราเพราะว่ามีปัญหาในครอบครัวเนาะในที่เขาอยู่ชุมชนอาจจะอันตรายเรื่องยาเสพติดหรือพ่อแม่ติดคุกหรือมีปัญหาเรื่องเงินเนาะ ก็เลยมาอยู่กับเราเพื่อจะให้เขาไปเรียนทุกวันเนาะ แล้วก็มีเด็กหลายคนที่ยังอยู่ในการดูแลของเราที่อยู่ในชุมชน ประมาณ500กว่าคน เราก็ช่วย โดยแจกเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็ตั้งกิจกรรมสำหรับเขาด้วย
My name is โอ้ไม่รู้
เก็บดินไหม เดี๋ยวต้องเก็บดินก่อน มูลนิธิเซนต์มาร์ตินก็เป็นมูลนิธิที่อยู่ในการดูแลของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ แต่อัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็ให้ คุณพ่อสมาชิกคณะปีเมดูแล ซึ่งเรามีทุนจากต่างประเทศส่วนใหญ่ก็มาจากอิตาลีเราสามารถรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายโดยได้เงินจาก พ่อแม่อุปถัมภ์ที่อิตาลี เด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กในศูนย์ในบ้านแห่งความหวังหรือเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชน มีพ่อแม่อุปถัมภ์จะเป็นเด็กทุนเนาะ เราใช้เพื่อจะ ซื้อทุกอย่างที่เด็กๆต้องการถ้าเป็นเด็กบ้านแห่งความหวังที่อยู่กับเราประจำก็มี ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าเราต้องดูแลทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบนักเรียนอาหารของใช้ทุกอย่างที่ เด็กที่อยู่บ้านก็ต้องการเนาะ ก็อันนี้เป็น ที่เราดูแลเป็ดครับ เป็ดไข่ส่วนใหญ่ก็ เราดูแลเป็ดไก่แล้วก็หมูเพื่อจะให้เด็กผู้ชายมีกิจกรรมเนาะแล้วก็ฝึกอาชีพด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเซนจรเป็นบ้าน สำหรับเด็กผู้ชายอายุตั้งแต่ 10 ขวบถึงประมาณ 16 มีเจ้าหน้าที่ดูแลประจำ2คน กิจกรรมที่นี่ก็เป็นกิจกรรมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดแล้วก็จะมีเกษตรด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ในแต่ละวันเด็กก็มีเรียนหนังสือไม่มีกิจกรรมนอกจากเรียนหนังสือแล้วก็ดูแลหมูดูแลเป็ดที่นี่ก็มีประมาณเด็กมีประมาณ20คน เจ้าหน้าที่2คน
ก็เวลามาที่นี่ก็มาทำงานได้ประมาณ8ปีกว่าแล้ว แล้วก็เวลามาอยู่ที่นี่ตอนที่เข้ามาแรกๆคือเราจะเจอว่าเด็กที่นี่ส่วนมากจะเป็นเด็กโต มีทั้งหมด24คน แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็เลยด้วยหลายคนที่เหมือนกับว่าผู้ปกครองมีความต้องการที่เขาเรียนจบม.3 แล้วก็ผู้ปกครองบอกว่าคือเขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเลยแล้วก็แล้วตามนี่คือส่วนมากก็จะกลับบ้าน คือเราจะรับเด็กที่นี่ให้อยู่เฉพาะถึงม.3 แล้วก็พอจบม.3 ก็จะกลับไปเรียนต่อที่บ้าน พอมาอยู่กับเด็กที่นี่ถามว่าเด็กที่นี่ดื้อไหม ก็ดื้อแต่ว่าเราต้องใช้วิธีการแบบเอาใจใส่เขามากกว่าเด็กคนอื่น เราจะให้แบบให้มีกิจกรรมให้เยอะที่สุดแล้วก็คลุกคลีกับเขาอยู่กับเขาให้เยอะที่สุด นะแล้วก็บางครั้งถามว่าในความภูมิใจของเรามีไหมมีเราเห็นเด็กเขาไม่ปิดกั้นตัวเองเขาคิดอะไรเขาจะบอกเขาจะคุยกับเราเจอแขกเจอคนนู้นคนนี้มาเขามีความสัมพันธ์ที่ดีมาก และทำให้เราบางทีเราภูมิใจในตัวเขาว่าที่นี่ถึงแม้เด็กจะดื้อถึงแม้บางทีจะไม่ฟังเราแต่บางครั้งเขามีความน่ารักในตัวของเขาเอง
ขอบคุณพระเจ้าที่ยังช่วยเราโดยส่งหลายคนเนาะที่มีน้ำใจแล้วก็ บริจาคของบริจาคเงิน เราก็ต้องการตลอดเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีใครช่วยเราก็อยู่ไม่ได้ เวลาเราลงชุมชนก็ ส่วนใหญ่เนาะเราไปเยี่ยมคนที่ญาติพี่น้องอยู่ไกลหรือไม่ค่อยดูแลเนาะ แล้วก็เราช่วย ให้เป็นกำลังใจ เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ มีแค่เพื่อนบ้านที่บางครั้งช่วยปกตินั่งคุยกับเขาแล้วก็ค่อยๆฟัง ให้เขาผ่อนคลายระบายความรู้สึก แล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าเขามีความต้องการพิเศษที่เราช่วยได้ เราก็ช่วยเช่นในช่วงนี้เนาะเพราะสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็พยายามช่วย คนที่มี ขาดอาหารหรือไม่มี รายได้พอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็เตรียมถุงยังชีพแล้วก็ทุกเดือนเนาะ เราก็แจกในชุมชนตอนนี้เราช่วยประมาณ95ครอบครัวในชุมชนของเราแล้วก็มีเด็กที่อยู่ในทุนด้วยแม้ว่าอาจจะไม่ได้รับ ทุนยังชีพเพราะว่าครอบครัวดูแลเองได้แต่ก็เป็นเด็กที่เราช่วย ในด้านการศึกษาเราไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมหรือเครื่องแบบนักเรียน
ไปด้วยนะ มาเรามาโยนไปด้วย
ไหวไหม ก็ตั้งแต่แรกเนาะคุณพ่ออาซึ่งเป็นสมาชิกคณะปีเมเป็นพระสงฆ์ที่ตอนนี้ทำงานที่วัดนบุญมาร์โก เขาเป็น ผู้ก่อตั้งมูลนิธิเซนต์มาร์ตินแล้วก็เขาเริ่มลงชุมชนเพื่อจะช่วยชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนทำทุกอย่างตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าเองเนาะบอกว่าตอนที่เราหิวก็ให้เราอาหารเนาะตอนที่เรา ไม่มีเสื้อผ้าเธอให้เสื้อผ้ากับเราเนาะ ก็เราพยายามเห็นพระเยซูเจ้าในทุกคนที่อยู่ในชุมชนเนาะเรา อยากช่วยไม่ใช่เพราะเราใจดีแต่เพราะเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนเราพยายามทำทุกอย่างด้วยความรักเนาะโดยพยายามเห็นพระเยซูเจ้าในหลายคนที่เราเจอในชุมชน อยากให้มูลนิธิเป็นเครื่องมือให้ทุกคนรู้ว่าเราลงชุมชนมีกิจกรรมที่คนที่สนใจก็ช่วยได้ช่วยโดยร่วมกิจกรรมของเราแล้วก็ แบ่งปันเท่าที่ตัวเองทำได้โดยไม่จำเป็นที่เป็นเงินไม่จำเป็นที่เป็นของบางครั้งเป็นแค่เวลาเนาะที่อยู่กับชาวบ้านในชุมชนหรือกับเด็กในบ้านในความหวังก็ได้นะครับ